ให้เจ้าคุณไป
เออนะ
ให้ยายเก๊ก
เอออ่ะถ่าย
มันเปิดด้วย
เจ้าก็เปิดนี่
ให้ดูดีนะครับเวลาเราดู
เจ้าบ่ได้เข้าบ่มีรูปเจ้าเด้ตอน
บ่มีเลย
เออตามสมัยไม่ต้องหาไอ้โกดักให้ให้ยาก
<laughs> หนีไปใส่มัน
เป็นวิดีโอเลย
สมัยก่อนก็ต้องวิ่งหาโกดักเนาะ
เสียง
เออกล้องโกดักมาถ่ายภาพทุกวันนี้ต้องใช้โทรศัพท์ ถ่ายนะครับ
แล้วนั่นมันเข้าไปหรอ
ออกมาก็สวยงามดีเหมือนกัน
รูปหล่อจ้า ไปแม่อันนั่นนั่นนั่นนะนั่นนะเข้าไป เข้าไป
เออลูกๆหลานๆฮะ
เข้าตีนเข้าไปตีน
ลูกหลานด้านนี้ เออเข้าไปถ่าย
แม่นอนเอามือกล้องเล่น
ไปไหมครับไปไหม
เออนะครับคุณ ตานุกูลแก่นจำปานะครับซึ่งเป็นพี่ชายของ
เอาว่าที่เราขอทายให้เอาจะไปทายไป
นายไพฑูรย์แก่นจำปานะครับพี่ชายคนที่สอง
ไปนั่งไปเจ้า
นะครับรองจากคุณ พ่อประยูรแก่นจำปาที่เสียชีวิตไปแล้วที่บ้านทรัพย์เจริญนะครับ ก็เป็นคุณพ่อคุณตานุกูลแก่นจำปานี่แหละ ก็จะเป็นผู้ใหญ่ ให้ลูกหลานได้
ละเฮ็ดเป็นแต่เป้าหนูไอ้มาทายแม่นก็เฮ็ดบ่เป็นนั่นเนาะ
เคารพกราบไหว้ต่อไป
วันนี้คือเก็ตดีแต่ตัวนี้
ผู้ใดนี่แขกแขกรับเชิญอยู่บ่นี่
อ่ะได้ละ
อ่ะเข้าเข้าไปใครยังไม่ได้ถ่ายก็เข้าไปจะจะเห็นว่าวันนี้วันที่เรามาร่วม ในงานฌาปนกิจศพของนายไพฑูรย์แก่นจำปา
เยี่ยม
เราจะได้ ดูนะครับเวลาเราคิดถึง คือวันนี้ เราจะได้ดูอัลบั้ม
ตลอด